สวัสดีจ้า มาค่ะ กินอาหารชั้นสูงค่ะพี่น้อง ปิ้งรังผึ้งกับก้อยไข่มดแดงจ้า รังผึ้งก็ไปเอามานำกันหลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็แบ่งกันค่ะ เอามาห่อใบตองปิ้งค่ะ หอมหอมมันมันค่ะพี่น้อง โดนโดนจั่งสิได้กินเด้อจ้า ถ้าเราบ่ไปซื้อเนาะ อันนี้หาได้จากป่าน้อยหลังบ้านค่ะ อันนี้ไข่มดแดงก็ไปแหย่มาจ้า แต่ว่าได้ไข่น้อยน้อยค่ะ รอบนี้มีแต่ไข่น้อย <laughs> แต่ว่าก็ได้หลายอยู่จ้า ก็ปรุงรส อ่า เกลือชูรสน้ำปลาค่ะ แล้วก็พริกป่นข้าวคั่ว ส่วนผักหอมก็สิเป็นต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็จะมีหอมซอยเนี่ยค่ะกับพริกซอยค่ะพี่น้อง ก็ปรุงส่ำนี้ล่ะจ้า คนให้เข้ากันค่ะ ไข่มดแดงนี่ก็สิได้กินเรื่อยอยู่จ้า ทั้ง อ่า มัน มันมีหลายค่ะ รังไข่มดแดง แต่ว่ารังผึ้งนี่มันน้อยเด้อจ้า คันบ่ไปซื้อก็โดนโดนสิได้กินค่ะพี่น้องนี่จ้า หอมหอมมันมันค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ ปิ้งรังผึ้งกับก้อยไข่มดแดงจ้า สวัสดีค่ะ